นะครับเป็นโจรสลัดนี่แหละฟินสุดแล้ว จงเต้ นะเปลี่ยนปืนนี้เปลี่ยนดาบด้วยนะครับถึงจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เหอะดาบนี้แหละ เรียบร้อยพร้อมครับไหนลองดูซิปืนนี้ ข้อปืนนี้คล้ายๆปืนลูกซองนะก็คือยิงแล้วมันกระจายมีโอกาสโดนสูงนะครับโอกาสโดนในระยะประชิดอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดในระยะไกลนี่หวังผลยากหน่อยครับ reload ก็ไวด้วยนะผมว่านะไวดีครับ โอเครอรอรอ ไหนดูดาบสิดาบดาบไม่ใช่ดาบนี่ I say จิมเด็ก เวลคัม
มามาช่วยลำใหญ่หน่อยดิ
นั่นชื่อมึงเหรอ ชื่อแม่งโคตรอุบาทเลยครับ นี่เนี่ยยิงเพื่อนเราก่อน
มามาช่วยลำใหญ่หน่อยดิ มาลำใหญ่
ไม่ ไม่ไปโอ้ย
เดี๋ยวรอให้เหรอ
ไปไป
นะครับผมจุดกระสุนได้เตรียมพร้อมนะครับผม
จะผม ได้ครับได้ครับ ไหนครับ
อย่ายิงเล่นนะครับผม
เรือเรือ
กระสุนเต็มแล้วนี่ครับ
อะไรนะครับอย่าอย่า ยิงเล่นนะครับผม
อะไรนะครับ
ครับผมมาจุดให้เรียบร้อยครับผม
บรรจุเรียบร้อยแล้วครับผม พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวผมสั่งให้ยิงไปยิงไอ้ อย่าลืม เตรียมเตรียมยิงขวานะครับผม
ครับผม เนี่ย ชื่ออุบาทมากเลยครับผม
Slapper สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เตรียมเตรียมเตรียมฝั่งซ้ายนะครับ ครับผม
แล้วตกลงขวาหรือซ้ายครับ
ซ้ายครับผมซ้ายยิงเลยครับยิงยิงยิงไอ้เหี้ยยิง
กดวีพูดพูดในเรือตัวเองครับผม
ยิงยิง ยิงยิง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เฮ้ยจุด แป้งเอ้ยรีบไป เฟลแล้วเฟลแล้วยัดยัดรีบยัดแล้ว เออ เออ พี่มันชนเหรอ ชนเบา
ต้องเลื่อนกันนะครับผม
ยัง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 
ซ่อมซ่อมก่อนหน่อยซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
นะครับผมเรื่องไปไม่ได้
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
เซลเซลด้วย
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ผมต้องทำหนีก่อนนะครับผม
ซ้อมอยู่เออเออเอากับตันตายแล้ว
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
จุดโอ้ยช้าไป เจ็ดเคไม่โดน อืมตายอ้าวใครยิงไม่รู้
ซ้ายซ้ายมีซ้ายมี
อืมตาย ตอบอีกไหมอีกไหม ปั๊มน้ำออกปั๊มน้ำออก
ปั๊มเรือหน่อยครับผม
ไม่น่าทันเนี่ย
ขอบคุณครับผม
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ อุ้ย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 ใครวะเอ้ยติดติดเดี๋ยวไอ้เย็ดเค รีบเกินไปนะจมเลยครับ วี อาร์ เรือล่มครับ
กดรีเลยครับผม
ได้หนึ่งคนแล้วครับผม ผมกาก ชื่อเรือนะผมกากโอ้โห เรือโคตรเทพเลย เอาละ จอห์นวิก จอห์นวิกเป็นกัปตันแทนแล้ว อ้าวนี่ครับ
เมื่อไหร่บอกได้ครับผม
ไม่โดนแฮะ ไอเหนียมตุ้มจิ๋ว
กดกดพูดในทีมดิครับในเรือสิ กดกด V อ่ะกด V พูดในเรือตัวเองอ่ะ กด V อ่ะครับ
โอเค เอายัดแล้วนี่ว่า นี่นี่นี่เข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้ว ยิงปืนกูหมด จุด โอ้ โดนตายหนึ่ง ยัดลูกก่อนยัดลูกก่อน ยัดเออ เออ นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวมันเวียนอีกรอบแล้วเวียนอีกรอบแล้วกัปตันเลี่ยมไปแล้วแล้วกัปตันเวียนอีกรอบแล้ว อีกนิดกัปตัน
กดกดวีไอ้กดวีพูดนะครับผม เสียงซับกัน
กัปตัน เหมือนจะยิ่งห่างไกล ยังครับกัปตันยังครับ นั่นแหละครับกัปตัน นั่นแหละครับอีกนิดกัปตันอีกนิดจุด ปง โดนแต่ไม่ตายโอเคไม่เป็นไร โดนก็ดีแค่ไหนแล้ว ยัดอึดเอ้ย เอ้ย
ปั๊มเรือหน่อยครับผม
กด E
ปั๊มอีก
กด V ใช่ป่ะเอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย เอาเฮ้ยมันชนกัน ตาย เออ ตายหนึ่งเออก็ยังดี แป๊บนึงแป๊บนึง ยัดลูกเอ้ยเอ้ยกล่องสะพายก่อนกล่องสะพาย กล่องสะพายอ้าวเติมแล้วเหรอ อ๋อยังยัง ไม่เติมกันมากหรอครับ reload แป๊บนะครับ อ๋อมันแค่หมุนโอเค กระสุนยัด ล้อมหมด ตรงนี้จุดยิงเลยครับผม จุดยิงเลย อุ้ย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 หลบหลบก่อนพวกนี้แม่งเดี๋ยวแม่น นี่ครับนี่คือผลเสียของปืนนี้นะครับแม่งเล็งไม่ได้ อุ้ย ยิงมันไม่ได้ reload ก่อน
ไกล
reload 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 กัปตันตายอีกแล้ว
ก่อนเนาะ
<laughs> กัปตันหนีไม่ได้แล้วกัปตันแม่งม่องไปแล้ว อุ้ยเละครับ เป็นเศษเนื้อเลยทีเดียว เอ้ยเอ้ยเออ โอ้ยไม่เคย ไม่ทันได้สามตายสาม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไหมเอาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยจมจม จมยัดเข้
ครับปั๊มครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟันยัดเข้จมแล้วครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ย เติมกล่อง supply ก่อน เออ ลูกกระสุนยัดด้วย อ้าว โอเค พร้อมหมด แล้วก็ดูสิ เรืออยู่ฝั่งไหนบ้างวะเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ โจรสลัดกำลังแพ้นะครับเริ่มขาดลอยเลยดูดิหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ สกอร์นี่คนละเรื่องเลย เปลี่ยนเป็นปืนกลดีกว่านะครับรู้สึกว่าปืนนี้มันเล็งไม่ได้แล้วมันขัดใจไงไม่รู้ นะผมชอบที่จะเล็งมากกว่า งงเด้โอ้โหชื่องงเด้จมแล้วงงเด้ เอองงเลยจมตอนไหนจมยังไงอ๋อนั่น เรือศัตรู เพียบเลย หันข้างให้แล้วจะหันฝั่งไหนก็เอาให้แน่สิครับ
เตรียมรับแรงกระแทก
แม่งบวกเหรอ โอ้ยบวกชนเรือเลย ศึกชนเรือครับโอ้ง
เรือใหญ่
ชนเรือชนเรือ อืมตาย เฮ้ย เอาเฮ้ยโดนยิงหัว มืดเลยโอ้ย โอ้ยมึงจะแม่นเกินไปแล้ว ถ้าเกิดโดนยิงหัวนะครับจอมืดเลยนะแบบเมื่อกี้นะครับมันเคว้งคว้างเลยทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเปลี่ยนเป็นมีดทำไม ตาย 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 เฮ้ยฟันฟันฟัน ฟันเออโดนลุมเฮ้ย โอ้โหได้หกตายหก ไม่เป็นไรยังถือว่าดีอยู่ ตาย โอ้ โอ้ยโดนกับปืนสไนเจ็ดตายเจ็ดแม่งเสมอกันเลยครับเสมอต้นเสมอปลาย
กัปตันกัปตัน
กัปตันกัปตัน
ก่อนรู้ก่อน
ฟุบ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 หลบหลบเฟี้ยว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 ปังตาย ปังเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนไม่โดน เอ้ยยิงกับปืนอะไรวะเหมือนแม่งเรือระเบิดเลยครับโอ้ยบวกระยะประชิดอันนี้ โอ้โหไอ้นี่โหดมาก นี่เป็นปืนลูกซองครับยิงทีนี่เด้งอย่างนั้นเลยฮะเป็นไงโคตรโหด ถึงจะยิงใครไม่ค่อยโดนก็เหอะ เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเออ อุ้ยอีหอกนี่ แป๊บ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 เปลี่ยนเป็นปืนก่อนเปลี่ยนปืนใหม่ปืนนี้ไม่เอาแล้ว ปืนนี้แหละ โอ้ย ได้แปดตายเก้า เช่นเคย เหมือนเราจะไปบุกเรือเพื่อน <laughs> เรือเราโดนซะเองนะ เอานาวีชนะเออดีเว้ย ข่าวประชดอย่างรุนแรง เออเออร้องแบบอะไรครับเซียนเหรอ เอาละนะครับตอนนี้แล้วก็ กำลังเข้าสู่ช่วงสมรภูมิรบนะครับ ทำไมมันต้องเกิดขึ้นช่วงท่ามกลางหาฝนตลอดเลย
ยิงได้ยิงนะลำใหญ่อะยิงได้ยิง หนึ่งถึงสี่เอ้ยเอาให้ชัวร์ดีค่อยยิง
หาไม่เจอเลยอะ ใหญ่
โอเคสวยงาม
นู่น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 ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย แป๊บแป๊บ แป๊บไป
โหลดลูกซ้ายรอเลยครับ
ติด ซ้ายมาเลยครับ เตรียมยิงสิครับ นู้นน่ะซ้ายมาแล้วเออ
โอเคยิงเข้าไปซ้ายซ้ายยิงได้ยิง
ใส่ลูก
ซ้ายยิงได้ยิงมันยิงเพื่อนเราอยู่ซ้ายยิงได้ยิงเลยนะ
สายยิงได้ยิงสายยิงได้ยิงแป๊บแป๊บ
โอเคตอนนี้ละ
แป๊บหนึ่งอันนี้ยิงไม่ได้ครับ ลำนี้ได้อยู่
จะจะเรียกไม่ได้ครับตอนนี้
แต่มันเลี้ยวไปอ้าวโดนด้วย
ธงฮะธงฮะธงฮะขึ้นไปคนหนึ่ง
แต่ว่าก็ยังโดนอยู่นะ
ธงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจมครับ
กัน
โดนลมอยู่สามลำแล้วเนี่ยต่อท้ายเรามา
เออ ลำขวาล่ะ ขวามาไหมไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะต้องดูก่อน
ใครว่างใครว่าง ใบมันไว้อย่าให้มันตามมา
เดี๋ยวเรา
ขวาขวา
นั่น เพราะว่าเรือใหญ่แม่งยิงไม่ถนัดว่ะ
ขวากำลังจะมา
ไปไปไปคุกขึ้นขึ้นใบรอไว้คนหนึ่งเลยครับแต้มเยอะ
เฮ้ย ข้างหน้าทีมเรา
ซ่อมใบไว้เลยคนหนึ่งเออประจำไว้เลยบนเครื่อง
โอ้ย
เฮ้ยกัปตันตายระวังครับ
ขึ้นเชือก
ซ้ายมาซ้ายมา
ลงไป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 ข้างหน้าลงไป
ยิง อืมตายสอง
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ย ตายสองเหมือนกันเอ้ยของเราตายสามเลย เออ พวกเองนะพวกเองซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ช่วยกันซ่อมครับช่วยกันซ่อม
ปืนใหญ่พังด้วย เดี๋ยวเสียงอย่างนี้ชนบวกกันแน่ ตาย เออ แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊ บ ปืนใหญ่ โอ้ยปืนใหญ่มาจากไหนวะกำลังบวกกันอยู่
คุมคุมคนปั๊มนะครับคุมคนปั๊มเลย
เฮ้ยได้สี่ตายสองแล้ว
ใครว่างซ่อมอยู่
เอ้ ยเดี๋ยวรอแป๊บครับ
ระวังระวังระวัง
ตอนนี้โดนบุกเรือครับโดนบุกเรือโดนเรือลิ้นพันอืมมาแอบ ตายหนึ่งอุ้ยไม่ทัน
แกจะเริ่มแล้ว
รวยควง <laughs> นี่ชื่อ เอ้ยทำไมชื่อมันโหดจริงๆเลยครับชื่อเรือของแต่ละคนเรือเราจมแล้วนะครับ เกิดใหม่แล้วด้วย ไม่เป็นไร ถือว่าเริ่มต้นได้ดี เหรอ โอเคยัดกระสุนก่อน ต้องใส่แก๊ปไปบ้างนะครับแก๊ปเนี่ยเห็นเขาว่านะมันมีโอกาสติดไฟนะครับอาจจะสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
กำลังไปแป๊บนึง
สายมาแล้วสายมาแล้ว
แก๊ป แก๊ปได้แก๊ปเลยนะ เป็นหนึ่งอ่ะ
อุ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยกำลังล็อกอยู่เลยเฮ้ยทำไมฝ่ายนู้นมันแม่นจังวะ
แก๊ปแก๊ปอยู่ใช่ปะ
เหมือนกับมันล็อกเป้าได้อะลูก <laughs> ลูกปืนใหญ่มันล็อกเป้าได้ไงไม่รู้
ลงไว้ใครว่ายิงลงไว้
เฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นๆพี่เพิ่งเกิด
แก๊ปเลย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 
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
เกิดปุ๊บตายปั๊บเลย
แก๊ปเลยแก๊ปเลย
พวกเองจะแม่นกันเกินไปแล้ว
สวยลุย
มันแม่นกันเกินไปแล้ว
ลุยลุย ข้าม
ดูแทบเกิดร้อยวิเลย หลับสิครับอย่างนี้
โอ้ย
เออกว่าจะเกิดแม่งโคตรซวยเลยเกิดมาตายอย่างเงี้ย
ตาย หลุดแล้ว
อืม
ซ่อมซ่อมดูครับรีบ ซ่อมรู
โอ้ย
แล้วระเบิดเลยก็ได้นะมันเจ็บแล้วรีบซ่อมก่อนดีกว่า
แกรนิตใครปาระเบิดมาวะ
เออ
จมแน่ครับลำนี้จมแน่
หน้ารู้แล้วหน้ารู้แล้ว
เรือใหญ่เสากลางเรือใหญ่
ซ่อมก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพิง ซ่อมก่อนใครถือปืนนั่นน่ะ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ซ่อมก่อน
ซ่อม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  โอเคซ่อมด้านหน้าด้านหน้า เจ๊งเยอะเจ๊งเยอะ
สองลูกสองลูกใครว่าง รอครับ รูหนึ่งว่างลงลูกรอ
ปั๊มน้ำออกด้วยปั๊มน้ำออกโอเค ตอนนี้ซวยหน่อยโอ้โหไม่ทัน
ปั๊มไว้ปั๊มไว้ อ้าวจมมาโอ้โหไม่ไม่มีคนปั๊มเหี้ย
ปั๊มแล้วแต่มันไม่ทัน
มันตีเรือลำเล็กอยู่ครับ
ขวา คนปืนไปขวาครับคนปืน
คนปืนขวา ขวาพร้อมแล้ว
คนปืนประจำขวา
แจ็คมันยังไม่จมอีกเหรอวะแจ็คก็
ครับ สี่สี่น่าจะเห็นแล้วนะปืนสี่อ่ะปืนสี่น่าจะเห็นแล้วเออ
เฮ้ย มันมาขวาอีกแล้วอ่ะ เอาลำนู้นก่อนก็ได้เฮ้ยอะไรวะ
เรียลองลอง
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ลองเรียบ
เออ
ไม่ไม่มึงเอาเรือใหญ่ไปเลยมึงเอาเรือใหญ่ไปเลย
เอ้ยพวกมึงจะแม่นกันเกินไปแล้ว
เยี่ยแม่งหลุด
กูเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์
กูยังไม่ทันยิงเลยแถมโดนกูคนเดียวด้วยโอ้อะไรวะ แม่งโดนผมคนเดียวด้วยครับ คนอื่นไม่โดนกัน แป๊บนึง ทางขวาเรือไฟไหม้แล้ว โอ้ยจมไปแล้ว
เข้าไปแล้วทีเรือ
โอ้โหเต็มเลย
ว่า แม่งไล่กู กูเลยขับออกมาหน่อยนึง
เอาไงเนี่ย
แม่งไม่ได้ไล่กูไอ้เหี้ยโทษโทษ
กัปตันหาย
ตอนนี้นะครับ
ขับไปก่อนดิเนี่ยใครขับเป็นขับไปก่อนดิ
มีเรือกำลังไฟไหม้ครับ ลำหนึ่ง
ใครจะเป็นกัปตันครับใครจะเป็น
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงเลยเหรอมึงยิงกูก็ยิงอ่ะ เนี่ยดูดิมันโคตรแม่นน่ะ เอ๊ะมันอะไรทำไมแม่นกันจัง
กัปตันอย่าขนาบข้างอย่าขนาบข้าง
ดื่มเหล้าก่อนดื่มเหล้าก่อน
ใครจะเป็นใครจะเป็นใครจะเป็น
กัปตันมันกันมันหล่น
กัปตันผมไม่เป็นแน่แน่นอนคนหนึ่งอุ้ย
เลย
ดูมันครับดูมัน <laughs> ดูมัน
กำลัง
ให้กูได้ซ่อมก่อนเถอะนะพี่ ไม่เรียกพี่กูต้องเรียกพ่อนะครับพ่อ กูยิงก่อนดีกว่า
ขวาเข้าแล้วนะ
กูยิงก่อนเลย เอออย่างนั้นก็ตายหนึ่งเอาดิแลกกัน เฮ้ย ได้หกตายเก้า <laughs> ในประวัติการอีกแล้วครับ อืมทีมนู้นมันแม่นแปลกๆไงไม่รู้ครับ คือมันล็อกปุ๊บยิงปั๊บเลย
บอกไว้ก่อน
นะครับเหมือนกับมีโปรล็อกเป้า
ต่อยไปเลย
<laughs> โอ้โหโคตรแม่นเนี่ย ยอมรับครับยอมรับแม่งโคตรแม่นมาก ยัดก่อน ยัดลูกเอาใหม่ครับเอาใหม่ พร้อม อันนี้ยัดแล้ว
ไปครับกระสุน reload เรียบร้อยแล้วครับ
เดินได้อยู่ครับ
จำเป็นต้องบอกขนาดนั้นเลยเหรอ จำเป็นต้องรายงานขนาดนั้นเลย อืมต้องยิงสูงๆหน่อยครับเพราะว่ามันมี
ไปครับทางขวามีเรืออยู่สองลำลำใหญ่
วิถีกระสุนน่าโดนด้วย
ไม่เอาไม่เอาปล่อยเรือใหญ่เขาสู้ไปเราเล็ก
โดนด้วยต้องระยะนี้ โดนไหม
โอ้
เอาเรือเล็กเลย
ไม่เอาแล้วโดนลุมไปไปลุมเรือใหญ่ไปลุมเรือใหญ่ขวาขวาเตรียมขวาเตรียม
เฮ้ยเฮ้ยทางขวาทางขวา อุ้ยเอาขวาก่อน
ทราบ
รับแซบ รับแซบจะโดนยิงแล้วรับแซบ
ทำยังจะตาย
เฮ้ย จุด มีเพื่อนเราซ้อนอยู่อาจจะไม่โดน
แต่เป็นเรื่องหามุมก่อนหามุมก่อน
โอเค เดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อน เออ
อีกได้ไหม
ซ่อมซ่อม โอเค แล้วก็ใส่ลูก
เรือเรือใหญ่เราบังอยู่อะ
แก๊ปคอยใส่ครับใส่ลูกนี้ก่อน อือ โอเคดันปั๊มน้ำออก
เดี๋ยวไปทิ่มหลังมันดีกว่าวะเฮ้ยซ่อมก่อนซ่อมไปก่อนซ่อมไปก่อน
เฮ้ยแตกตรงไหนอีกไง
เลยอัดเก็บเป็นรูปไปทั้งหมดขวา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 
อ๋อซ่อมเสร็จแล้วโอเค
เดี๋ยวแตกเปลี่ยนแล้ว
ขวา
พร้อมไหมครับ
รุมเรือใหญ่
ยิงก่อนแล้วค่อยบวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
จุด
ชนแล้วครับชนแล้วครับ
ยิง ตายหนึ่ง ยัดลูก เอ้ย อย่างน้อยก็ดี
ซ่อมก่อน
ครับไปโล
ที่ตาย อันนี้แก๊ปครับ ต้องเข้าใกล้ๆ เก็บไว้ใช้
เดี๋ยวผมจะหันไฟทีนึงยิงข้างหลังยิงข้างหลัง
กล่อง supply หมด
สองเองเหลือสองเอง
แบกกล่อง แบกกล่อง แบกกล่อง
ได้หมุนเลยเออหมุนเลยสอง
รีโหลดไว้รีโหลดไว้
โอเค
เฮ้ย
เอา
ปอ
ชนะซะก่อน เฮ้ย ได้เท่าไหร่วะเนี่ย ดูซิค่าได้เยอะหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว น่าจะได้สักประมาณหกเจ็ดนะ ประมาณนี้ แต่ว่าตายเยอะ ตายเยอะกว่าแน่นอนครับ คือบางทีก็เกิดมาก็ตายครับ บางทีเกิดมาก็เรือจมแล้วครับ งงๆกันเลย ได้แปดตายเก้าครับ เออ โอเค ก็ยังดีนะ ถือว่าตายใกล้ๆกันนะครับ ตายใกล้เคียง